พี่ฉีกใบ สัญญา ฉีกต่อหน้า อนุรักษ์ มันเจ็บใจ พี่นัก ไอ้อนุรักษ์ มันเฉลย มันเฉลย เฮ้ยไล่ ให้พี่ไป จากหน้า
ท่านพี่
ทำไม ใช่พี่ มันจะฆ่า มันด่าว่า เปรียบเปย น้องอยู่ข้างหลัง ระวังตัว เมื่อยามที่ผัวเขาชัง จงระแวด ระวัง อย่ามัวนั่งอยู่เฉย ส่วนอนุราช ยังห่วงใย น้องสะใภ้ มันเคย
ผมฉันฝากลูกด้วย เจ้าพี่ทำการไปแล้ว
คติยา เดี๋ยวรอพี่ก่อนคติยา
จะไปไหนไม่ทราบ
ฉันต้องการขึ้นเฝ้าเจ้าพี่อนุรักษ์
อุ๊ยตายแล้ว พระพี่นาง ได้ข่าวว่าเพิ่งคลอดลูกไม่ใช่เหรอเพคะ แล้วทำไมด่วนใจร้อนรีบจะไปหาเจ้าพี่อนุราช อนุรักษ์ไม่ใจร้อนไปหน่อยเหรอเพคะ
ศิวิกา หลีกทางฉันไปเดี๋ยวนี้นะ ฉันจะไปกราบทูล ขอความยุติธรรม ให้กับท่านพี่อนุราช
อุ๊ย ตายแล้ว สักครู่นะเพคะ ท่านผู้ชมเจ้าขา รู้แล้วค่ะ ที่จะมาพบเจ้าพี่อนุรักษ์เนี่ย ก็เพราะว่าชู้อยู่ไม่ได้ ก็เลยเป็นเดือดเป็นแค้นแทน จะไปหาผัวและให้ชู้น่ะกลับมาอยู่ด้วยจริงไหมเพคะ
ศิวิกา คนเลว คนจิตใจสกปรกอย่างเธอ มันน้อยไป เธอ เธอสิทธิ์ ปิดประตู ทำไม รับรู้หลีกหลบ ไม่ยอมให้เราเข้า พบ มาใช้ระบบ อวดเบ่ง ถ้าถือสิทธิ์คิดเป็นเมีย จะเอาไว้เสียงคนเดียว
ของของใครใครก็รัก
ทำจับจองห้องเกี่ยว แล้วกราดเกลียวอวดเก่ง พี่อนุรักษ์เปรียบได้ เหมือนพระอภัย มณี มีจุดเด่น ใครเห็นปี
ทำไมเหรอเพคะ
ต่างยินดีตาเป่ง แม่ศรีวิกาบ้าโลกี
ว้าย
คงหลงปี พระอภัย
หยาบคายที่สุด
ฟังปีเป่า คงเร้าใจ จึงหลงไหล รีบเล่ง คงจับปี หม่อมพี่เขย่าแล้วลุกขึ้นเป่า เสียงเอง
อิจฉาเหรอเพคะ อิจฉาเหรอ ฉันศิวิกาบ้าคลั่งเป็นคนชอบฟังดนตรี พี่อนุรักษ์หม่อมพี่ เขาเป่าปีดีเก่ง
ดูสิ
พี่พระอภัยเป่าปี ฟังแล้วจี้รูหู
ดูสิ
พอนิ้วกระเดิดเปิดรูแหม ฟังดูมันเจ๋ง พี่พระอภัย เป่าปี ฟังแล้วมี อันดับ ทั้งลูกล้อลูกลับ
มันไส้
ฟังแล้วกระฉับกระเฉง
มันไส้นะ
โอ๊ย พระพี่นางทำอะไรเนี่ย
ก็เธอทำอะไรอ่ะน่าเกลียด
ฟังแล้วกระฉับกระเฉ
ถอยไปนะ
ง พอปีเขาเป่า เข้าอันดับฉันก็ขยับตามเพลง
นางเมียน้อย ร้อยเล่
ทำไมเหรอเพคะ
มาใช้เสน่ห์มารยา เรื่องโลกี แม่ศรีวิกา ดูทีท่า เธอ เก่ง
ฉันเกิดมา มันสวย
สวยตายอะ
ใครๆก็ช่วยไม่ได้ ดูปมกระเปาะเหมาะใจ พวกผู้ชายว่าเจ๋ง
ทำอวดงาม แต่ซ้ำซ้อน ถูกเขาตอนมาเป็นเมีย วันหนึ่งเขาเห็นจุดเสีย เขาคงจะเคลียร์ลงเข่ง
พี่อนุรักษ์สมัครใจ ชอบของใหม่สิงสิง ฉันสีวิกายอดหญิง มันต้องยิงขยง
พี่อนุรักษ์ สักวันหนึ่งเขาต้องนึกถึงเมียเก่า
เธอมันปลาร้าปลาเจ้า
ไปนะ ปากดีนักนะ
เธอมันปลาร้า ปลาเจ้า เก็บนานเข้าก็เจ๊ง เห็นพี่เขาบอกแม่ขัตติยาเขาอยากจะลาหนีหลบ
ศรีวิกา
ทำไมเพคะหม่อมฉันพูดเรื่องจริง
ปากดีนักนะ
ทำไม มีอะไรเพคะ
เธอมันเมียน้อยนอกระบบ ประเดี๋ยวแม่ตบไงเก่ง
อีขัตติยาปากตำแย ขอสู้เธอแค่ยับเยิน
นึกมันไส้ เหลือเกิน จะตบให้เดิน กระเด้ง
ขัตติยาหน้าบูด
เห็นเธอ แล้วสุดจะเซ็ง
พระพี่นางกลับไปเถอะเพคะ
ฉันบอกให้เธอถอยฉันไป
หม่อมฉันไม่ถอย
อยากแตะตัวใช่ไหม
ทำไมเพคะ โอ๊ย โอ๊ย
ถอยไปนะ
โอ๊ย
อย่านะ
พระพี่นาง
ปากดีนักใช่ไหม
มีดเพคะมันคมนะเพคะ
ปากดีนะ ขอฟันปากสักแผล
ช่วยด้วย พระพี่นางมันคมนะเพคะไม่เล่น
เก่งนักไม่ใช่เหรอ
พระพี่ช่วยด้วย
ปากดีนัก
ท่านพี่
พระเจ้าค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
กระหม่อมฉันก็สบายใจแล้วพระเจ้าค่ะ
สบายใจบ้างหรือยัง
ก็ได้เมืองคืนแล้วพระเจ้าค่ะ
ศรีวิกา
ศรีวิกา
อะไรกันเนี่ย
นี่มันอะไรกันเนี่ย
ขัตติยา
ของพระเจ้าค่ะ
ขัตติยาปึ้ง
อุ้ย นี่มันถึงขนาดจะฆ่าจะแกล้งกันเลยเนี่ยพระเจ้าค่ะ
ไม่ต้องมายุ่ง ผมฉันไม่ได้ตั้งใจ โอ้ยเจ้าพี่ตายแล้วน่าสงสารจริงๆเลย
นี่มันอะไรกันเนี่ย
หยุดนะอีขาติยานี่เธอมันบ้าระยำดูทำท่าเหมือนบ้าระหำ นี่เธอจะหำ จะหัน
เจ้าพี่
คงหวงหึง อารมณ์โหด
เรื่องอะไรไหม
มีความโกรธครอบครอง มาวิ่งไล่กันในห้อง
ตายแล้ว
ส่งเสียงร้อง กันลั่น ทำบ้าบอง
โอ๊ย
แอบแบว
เจ้าพี่
ทำเหมือนหมาแมว กัดกัน
เจ้าพี่เจ็บไหมเพคะ
อะไรกันโถ
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยก็หม่อมฉันไม่รู้เลยนะ
สีกาจ๋า
หม่อมฉันเกือบตายแล้วไม่เพคะเจ้าพี่
ดูสิเนี่ยเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ ไป
โอ้ผัวจ้าผัวจ้า
ทำไมจ๊ะ
ไม่แม่ตาเมียหรือ
ทำไมล่ะ
น้องเสวิกาเมียเสือ ไม่เคยเดือเคยรัน
ทำไม
น้องใจอ่อนวอนวิง แต่เธอเป็นหญิง ใจบาป แม่ขัตติยาว่าจาหยาบคิดจ้วงจับเย้ยยัน เขาคิดจะฆ่าเมียพี่ เมียแทบหนี ไม่ทัน
นี่ไงพี่รับให้แล้วนะ
เฮ้ย มีอะไรออกแล้ว
เป่าทีสิ
พี่จะไปทำแผลนะเพคะ
ต้องฟัง
อะไรกันเนี่ย เกิดอะไรขึ้น
ขอบอกพระองค์ทรงรู้นางเป็นชู้ กับอนุราช
ท่านพี่
ไอ้คนปากชั่ว
อะไรกัน
ไม่เป็นความจริงนะเพคะ
ท่านพี่พูดอะไรออกมา
พระเจ้าค่ะ
ใคร ไม่อนุรักษ์
ก็แม่ขัตติยาไงเราพระเจ้าค่ะ เป็นชู้อนุราชพระองค์นี่ไม่รู้เลยหรือพระเจ้าค่ะ
ขัตติยา
ไม่จริง
กระหม่อมฉันนี่รู้อยู่แก่ใจแต่กระหม่อมฉันเนี่ยไม่กล้าบอกพระองค์ เคยย่องไปตำหนักแต่กระหม่อมฉันมีอาจทูลต่อพระองค์ได้พระเจ้าค่ะ
เป็นความจริงเหรอ
เจ้าพี่ไหมคะ
ผมฉันสาบานได้ไม่เป็นความจริงเพคะ
เจ้าพี่อย่าไปเชื่อไหมคะ
ขอบอกพระองค์ทรงรู้ นางเป็นชู้กับอนุราช
จริงไหมคะ
เคยแอบชิด
ติยา
พิศวาส
เมียชั่ว
กระหม่อมมีอาจควางกัน
ไม่เป็นไรเพคะ
เมื่อเดือนเด่นเคยเห็นเงา พากันเข้าตำหนัก
ไม่จริงเพคะ
แต่อยากจะทูล
นี่ปล่อย
อนุรักษ์ แต่ไม่มีหลักยืนยัน
เป็นความจริงท่านพี่
พระโอรส ทั้งสอง กลัวจะมองจะมน อาจมีพ่อสองคน
สิงคำลน
กระหม่อมกังวล ใจหวั่น
คนแล้ว
ก้าวกลัวน้ำฝน กับน้ำท่า จะไหลมา ปนกัน
ขัตติยาอีเมียชั่ว
เจ้าพี่ อย่าไปแตะต้องเพคะไม่ดีเพคะ
ฮะ
จริงหรืออีขัตติยามึงมีตัณหาหุ้มห่อ มีผัวเดียวยังไม่พอ
เจ้าพี่
มันหน้าหัวล่อหน้าขำ
จริงๆด้วยเพคะ
มึงเป็นเมีย ของอนุรักษ์ ยังมีใจพักอนุราช เที่ยวหาเหยื่อ ในเครือญาติ นี่ถ้าไม่ขาดความขยัน
จริงๆด้วยไหมคะเจ้าพี่
เฮ้ยไอ้พวก เพชรฆาต พวกมึงจงจับอีขาด ติยา
เจ้าพี่
อีหญิงมากด้วยตัณหา จงรีบพาไปหัน เพราะมึงนอกใจผัว
ไม่จริง
จงจิกหัว ไปฟัน
เจ้าพี่
ไป
ไปเลยค่ะเจ้าพี่เดี๋ยวผมจะทำแผลให้เพคะ
เฮ้ย รู้อยู่
เมื่อสิ้นเสียงประกาศ ฉัน ไม่อาจจะแก้ พบหญิงร้ายชายตอแหล
เฮ้ย
ถูกมัน รังแก กีดกัน เจ้าพี่ ไอพี่ชายมันก็เชียร์
จิกหัวมันไปฟันเลย
อยู่กับ นางเมียงเฉลย มันลุ่มหลง ลงเอยช่วยกันเสวย สวรรค์ มันรวมห่วง ช่วงจริง
ฆ่าเองซะดีไหมเนี่ย
ทั้งผู้หญิง ผู้ชาย เล่นเราจนถึง จุดตาย เพราะหญิงชาย เหนือชั้น หวงสั่งเชือด เมียเป็นชิ้น เพราะหลงลิ้น หลายอัน
จิกหัวไม่ฟันอยู่นี่
ไอ้คนชั่ว เจ้าพี่
ไปสิวะ
เจ้าพี่
นี่แหละ ต้นเหตุของการเกลียดตัวโกง มันก็ต้องเจอแบบนี้
น้ำตาน้อง ร้องไห้ จะมีใคร เห็น อก เจ้าขัตติยา น้ำตาตก ในหัวอก กลัดนอง เคยทำดี มีไว้ ทำไม ต้องกลายเป็นผี ฉัน หมดทางที่ จะหนี เพราะขาดพี่ขาดน้อง เคยสร้างบุญ สร้างกุศล ขอให้ผล อำนวย เมื่อยามโศก ยามสวย จงมาช่วยปกป้อง ขอยกมือ คารวะ ขอให้ คุณพระ คุ้มครอง
อย่าเสียใจไปเลยพี่ค่ะ
ท่านอย่าฆ่าเราเลย เราเป็นห่วงลูกของเรา ปล่อยเราไปเถอะนะ
เอาโหสีให้ก้ามฉันด้วยเถอะพะยะค่ะ เพราะนี่ มันเป็นคำสั่งจากองค์อนุรักษ์
และอีกอย่างหนึ่ง องค์สิงห์คำลน ได้กระชับว่า ให้ประหารสถานเดียวพุทธเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ เอาหัวซีให้ก้ามฉันด้วยอย่าอยู่เลยพะยะค่ะ
หาคน คติยา
ไอ้อนุราช
หนีไป ส่วนมึงไอ้สุนัขรับใช้
มาได้ไงวะ
ต้องเจอกูคติยาหนีไป
แล้วท่านพี่ล่ะ
คติยา
ท่านพี่อนุราช
คติยา เห็นที่พี่คงสู้ไม่ไหวคติยาลูกไปคนหนึ่งไม่ต้องเป็นห่วงพี่
ไอ้
แต่ฉัน
คติ
อนุราช
ฝากลูกของหม่อมฉันด้วยนะเพคะ
ยาหนีไป เข้ามาสิวะ
วันนี้มึงตายแน่
คติยา
ท่านพี่ระวังนะเพคะ
ช้าก่อนไม่ใช่ของหญิง วันนี้เห็นดีองค์หญิงจะหนีไปไม่รอดแน่ เอาหัวตีกล้ามฉันด้วยเถอะพี่ค่ะ อย่าอยู่เลย
โอ๊ย
หาลุง
คติยา ได้อุ้มราชนัดดัง มาถึงป่า ดงลึก อยู่กลางไพร หัวใจระทึก ให้รู้สึก สับสน ไม่มีที่อยู่ที่กิน ไม่มีแผ่นดิน จะอยู่ ต้องจากพวก จากหมู่ ผมนี้ต้องสู้ ต้องทน ไม่มี ใครอุปถัมภ์ ต้องลงน้ำขึ้นบก ห่วงราชนัดดาเป็นทารก กลัวจะตก จะหล่น ลุงมองไม่เห็นบ้านใคร จะไปอาศัย พึ่งพา จะพาหลาน นอนป่า กลัวยาคายาคน ถ้าจะไปนอนโรงแรม ก็ไม่มีอัด รถ จะไปอาศัยนอนในโบสถ์ ก็กลัวหลวงพ่อจะบน ใจสลด หมดปัญญา สุดจะหาที่พึ่ง บ้านแฟนลิเก ก็ไปไม่ถึง จะขอพึ่ง สักคน จะไปนอนไหนดีหลานลุง จะนอนที่นี่ก็ไม่ได้ จะพึ่งใครก็พึ่งไม่ได้เลย โอ้นึกขึ้นได้ เคยมีมิตร เขาชื่อว่าสิทธิชัย จะไปพึ่งพา อาศัย คงรบภัย หนีพ้น ไปเมืองโยนก มีเพื่อนซี ยังมีเพื่อนดี อีกคน หลานลุงคราวนี้รอดตายแน่สิทธิชัยเพื่อน